You want to just put off bill? This means this means your parent. Oh my god, just top up huge. Or city of Copenhagen. Anything about or Sriracha? Just this one. Is I am three persons, and I can travel here every time.
ตอนนี้เราจะเข้าไป กราบไหว้เจ้าพ่อเขาใหญ่นะครับ นี่เลย <laughs> หนอนเพียบเลย <laughs>
แดดร้อน
นี่อันนี้เรามาที่ช่องอิสริยาภรณ์ช่องหรือช่องเขาขาดนะครับ นี่ครับเป็นไงนี่ทางเดินลงไปดูช่องเขาขาด สะพานวชิราวุธ
เออเราเดินตรงนี้เลยได้ไหม
ได้ ได้ นี่ครับ ไปดูวิวกันช่วงนี้น้ำกำลังขึ้นนะครับแล้วก็กำลัง น้ำขึ้นเต็มฝั่งเลย
ไปทางนี้หรือไปทางนี้หรือไปทางโน้น
เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายไปดูวิวตรงนี้ก่อนครับยังไม่ต้องเดินลงไปตรงนู้นหรอกมันไกลใช่ครับ เอาละครับมาสู่จุดชมวิวเขาขาด หลังจากที่ไม่ได้มากันนาน เกือบ10 ปี ครั้งนั้นมาก็อยู่กันแค่ท่าเรือเนาะตกปลากันเฉยๆ ตกปลาเล่นๆนั่ง แต่อันนี้มาแบบเป็นทางการเพราะว่าที่เกาะสีชังช่วงนี้มีงาน รำลึก117 ปี นี่ครับบรรยากาศ ใช่ครับ นี่ครับลงไปนั่งข้างล่างได้นะครับยามเย็นๆหรือไม่เช้าๆยังไม่มีแดดแต่ตอนนี้แดดแรงมาก เก้าอี้นั่งเหงาๆเลย
อ๋อเราสองตัว
ใช่เนี่ยไปนั่งเก้าอี้มุมข้างล่างตรงนี้เนี่ยครับเนี่ยตรงเนี้ย เหมือนไปนั่งระลึกชาติเนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหม ใครมาเที่ยวก็แวะลงไปนั่งได้นะครับแต่ตอนนี้ร้อนมากครับ เราขอบาย นี่ครับช่องเขาขาดโอ้โหบรรยากาศดีมากๆ
ยังไม่ ใช่ไหมจะแอบจะกินจระเข้ ปลากระแยงตัวเริ่มเลย
เอายัง
ใช่ไหมนี่
ใช่ที่เขาเดินลงเดินขึ้นมากันนะ ตีกตีก
มันใส่ให้กระรอกกินเหรอ เนี่ย เกมอยู่เหรอ
ทะเลแหวกเกาะสีชังครับ ตอนนี้น้ำยังไม่ลงเต็มที่เราเดินข้ามไปไม่ได้ ทะเลแหวก นู่นครับทะเลแหวกอยู่ตรงนู้นนะครับ ถ้าน้ำมันลงจริงๆเราจะเดินข้ามไปเกาะนู้นได้ครับ แต่ก็ไม่รู้จะเดินข้ามไปทำไมเพราะฝั่งนู้นไม่มีอะไรเลยครับ ดูบรรยากาศนะครับมีสวยงามมากเลย นี่ครับ ทางเข้าทะเลแหวก นี่เราก็จะเดินไปทางนี้นะครับนี่มีเส้นทางเดินอยู่ เห็นไหมครับนี่เดินไปทางนี้เลยนี่ เดิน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 ไปอย่างนี้ แล้วก็ไปลงทางนี้ ลงมาตรงนี้ตรงนี้จะเป็นบริเวณหาดนะครับ เราก็จะเดินข้ามไปเห็นไหมครับเส้นทางจางๆเนี่ย อันนี้คือเส้นทางทางเดินครับ นี่แล้วก็เดินข้ามไปที่เกาะ ตอนนี้ก็จะมีคนตกปลาหมึกอยู่ตรงนี้2 คนครับนี่ แสดงว่าเขาเดินลงไปตอนนี้น้ำยังลงไม่สุดนะครับเห็นชาวบ้านบอกนี้แถวนี้บอกว่าประมาณสักเดือนเมษา น้ำลดลงจัดๆนะครับมีนาเมษาช่วงนี้น้ำลงจัดๆตรงนี้จะเป็นแหวกทางเดินสามารถเดินข้ามไปยังเกาะฝั่งนู้นได้เลย ซึ่ง Amazing Thailand มากครับ เรามาเกาะสีชังตั้งหลายครั้งแล้วแต่เราก็ไม่เคยมาตรงจุดนี้สักทีน่าจะเป็นจุดท่องเที่ยวแหล่งใหม่ ของเกาะสีชังนะครับ นี่น่าจะเป็นจุดไฮไลท์สำคัญอีกจุดหนึ่งในช่วงเดือนมีนาเมษาที่คนจะมาเที่ยวตรงจุดนี้กันเยอะ ก็กำลังฟื้นฟูพัฒนานะครับหน่อยคงจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญอีกจุดหนึ่งของเกาะสีชัง นี่อันนี้ก็เป็นทางลงชั่วคราว สามารถเดินลงไปตรงที่หาดบริเวณนี้ได้นี่อลิสลาจะลงเดินไปไหมครับอลิสลาจะลงเดินไปไหม
ไอชี่
โอ้นี่นักตกปลามาเพียบเลยครับกลุ่มที่เราเจอบนเรือไง นะ นี่ ครับทะเลแหวกเกาะสีชัง มาก็หลายครั้งเพิ่งจะมาเคยเห็นนี่แหละ เป็นไงครับ ทะเลแหวกพอจะแหวกได้พอจะเดินแหวกไปได้ไหม
เราแหวกไม่ได้เรากลัวจม
ตรงไหน ทะเลแหวกเนี่ยชี้ให้ผู้ชมดูดิ ตรงจุดนี้นะครับ
เรากลัวจมตรงแหวก
ก็คืออย่างที่บอกไปที่ชาวบ้านเขาบอกนะครับ ว่าน้ำมันไม่ลดถึงขั้นที่จะเดินข้ามไปได้นะครับ
ใช่
ถ้าเดินไปก็น้ำน่าจะอยู่ระดับประมาณเอวเนาะหรืออาจจะสูงกว่า
จะสูงถึงอกแล้วมั้ง
ใช่เพราะว่าน้ำดูลักษณะแล้วเนี่ยขนาดน้ำลงต่ำสุดนะช่วงเที่ยงเนี่ยวันนี้ น้ำลงต่ำสุดต่ำกว่าเมตรอะ
ดูเลย
ยังไม่สามารถเดินข้ามได้เลยต้องมาดูตอนเดือนมีนาเมษาอย่างที่ชาวบ้านเขาบอก
ใช่ค่ะ
เห็นไหมไป งั้นเราไปที่อื่นกันต่อไป
ไปหาตกปลาเล่นกัน
ครับ บิ๊กแบ็ค ถุงใหญ่รสสาหร่าย โฆษณาเขาได้นะนี่เธอดูความสามารถของหมานะดูตัวนี้ อ่ะหนึ่งสองสามปึ๊บ โอ้ยลมมันปลิวเอาใหม่ หมาเพียบเลยอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นตรงนู้นมาแล้วเดินงอมงอมแล้วอ้าวรับ โอ้โลก อ้าวหนึ่ง สองสามอ้าวงับโอ้ยมันปลิวไปอยู่ตรงนู้นเลยหนึ่งสองสามอ้าวรับ เนี่ย พอออกกล้องอ่ะไม่ฉลาดเลยเมื่อกี้กระโดดงับกลางอากาศอยู่ 4-5 ทีอ่ะ หนึ่งสองสามรับปึ๊บเอ้ยเอาไหมหนึ่งสองสามปึ๊บ อีกที อ่ะ หนึ่งสองสามรับ โอ้ยลมปิวเอาไหม ลมมันแรงหนึ่งสองสาม งับ <laughs> เดินจมูกเอาไหมหนึ่งสองสามเอ้า เก่งเว้ย อ่ะดำมาดำไปนู้นเฮ้ยดำจะกระโดดมั่ง หนึ่งสองสามปึ๊บ เอาตัวเล็กอ่ะไอตัวเล็กสักขอบตาด้วย อ่ะ ฮึบ รู้เรื่อง พร้อมยังเขียวหมดยัง อ่ะเดี๋ยวเอาอีกทีหนึ่งสองสาม ตัวเล็ก ดำ ตัวใหญ่ กระโดดหนึ่งสองสาม อีกทีหนึ่งเร็ว เอา ตัวใหญ่ หนึ่งสองสามอึ๊บโอ้โหพอ
ไม่ถึง
ไหนว่า อันนี้ครับกระรอกตรงทางโค้งที่จะไป ตรงอะไรนะทะเลแหวก ตัวใหญ่มาก
ยายทิม
ใช่กระรอกขาว กินเม็ดอะไรอยู่ก็ไม่รู้ <laughs> นี่
ว้า
โอ้ <laughs> โดนกระรอกเอาลูกนี่โขก เลิกเลย
กระรอกบอกโซนนี่นะ
เลิกเลยเลิกเลย
รักไปนะไม่ใคร
ตัวเล็กหน่อย ไหนกระรอกตัวเล็กอยู่ไหน
อยู่นู่นบนต้นไม้
<laughs>
ไปด้วยวะ
ไปได้ไปดูไปดูไปดู รถเยอะรถเยอะรถเยอะ
อยู่นี่
จุดชมกระรอกขาว
ไหนวะอันนี้ไงจุดชมกระรอกยังไง
นี่เนี่ย นี่ครับ นิดมองกล้อง1 2 3นะ นี่นะครับเป็นจุดแนะนำ สำหรับชมกระรอกขาวน่าจะมีตอนช่วงเช้าหรือไม่ก็ช่วงเย็นนะครับ
ก็เห็นเขาเอาอาหารมาให้มันอยู่เนาะ
ถ้าผ่านมาจุดนี้ก็แวะดูได้ใช่ครับมันจะมีตะกร้าเหมือนตะแกรงร่มอะ ตะแกรงพัดลมไม่ใช่ตะแกรงร่มตะแกรงพัดลมเอามาแล้วก็เอาผลไม้มาใส่ให้ นี่เรามีกล้วยมีอะไรผลไม้เราก็ติดมาเราก็เอามาใส่ได้นะครับเพื่อที่จะได้ชม กระรอกขาวลงมากินอาหาร ขึ้นมาได้ไง <laughs> อันนี้เส้นทางลัดนะครับ ออกจาก อะไรนะ
เก็บงู
แหลมงูเราจะไปที่อ่าวอัสดางหรือหาดถ้ำพังเพื่อที่จะไปเล่นน้ำ นี่ครับเส้นทางลัด หลายๆคนอาจจะไม่รู้นะครับถ้าไปเข้าอีกทางนึงอ่ะมันจะไกลกว่าประมาณ500 เมตร แต่เส้นทาง
ถ้าออกมาจากหาดก่อน
ใช่แต่เส้นทางนี้มันจะแลดูเปลี่ยวหน่อยนะแต่ว่าธรรมชาติหน่อยถ้ากลางคืนไม่แนะนำครับแต่ถ้าช่วงกลางวันก็ยังพอไปได้อยู่เพราะว่าไม่มีใครตามเรามาเลย แล้วก็ไม่มีใครนำเราด้วย
เจอตัวมันเริ่มเลย
<laughs> ข้างหน้าอีกตัวหนึ่งโอ้ย
ว้าย หายตัว
เยอะเลย นี่
อุ้ยนี่อีกอุ้ย
3
ตายแล้ว
<laughs>
ขาอยู่ข้างบนเลย
หน้ากลางเต็นท์นอนเลยนะ
ไม่นอน ลูกขาเราอยู่
กิ้ง
บนตรงไฟนนนี่อีกตัวนึงเจี๊ยบมาก
กิ้ง นู่นอีกตัวนึงข้างหน้านู่น
โอ้ยกี่ตัวแล้วเนี่ย
นี่
4-5 ตัวแล้วอ่ะโอ้ยทำไมมันเยอะจังอะ ไม่กล้าเอาขาลงข้างล่างเลย มันต้องเลี้ยวที่ไหนเนี่ย
ใช่แล้วก็เลี้ยวทางนี้แหละถูกแล้วเนี่ยเส้นทางเดียวกันกับที่เขามาบรรจบนี่แหละ
ทำไมเขาเขียนแสดงขึ้นข้างบนนู่นนะ
เอาเหรอ
ทำลงไปข้างล่าง
ไม่ลงไม่ลง
นู่น อะไรอยู่นู่น
เอาแล้วข้างหน้าเนี่ยคืออะไรอ่ะ
นั่งแล้วมั้ง
นี่ครับเส้นทางไปหาดถ้ำพังหรืออ่าวอัสดาง ตัดจากตรงนี้ไปก็เลยจากคอนกรีตไปแล้วนะครับนี่ตรงนี้เป็นคอนกรีตครับแล้วนั้นเป็นทางลูกรัง แต่เราแวะดูวิวด้านนี้ก่อน เป็นไงครับ นู่นที่เราเห็นไกลๆตรงนู้นตรงนี้ครับตรงนี้คือแหลมถ้ำพัง ที่เราเคยมาตกปลากัน นี่มีเรือขนส่งสินค้าใหญ่ๆจอดอยู่หนึ่งลำ แล้วก็อีกหลายๆลำ บรรยากาศดีสุดๆเลยครับช่วงเย็น นี่ครับพิธีกร สางผมอยู่ นี่
เดินลงไปตรงนู้นเหรอ
2 3 4 5ที่ลอยมากับทะเลไง อันนี้เป็นศาลาเศษไม้นะครับ นี่ สับ ติดหนึ่งสองสาม
หัว
เดี๋ยวรอดูปลาวาฬพ่นน้ำก่อน จะได้เห็นไหมเนาะเมื่อกี้อย่างแรงเลย นี่ไง เป็นไง นี่ไง ไหนแนะนำท่านผู้ชมหน่อยดิปลาวาฬพ่นน้ำตรงไหน unseen มากเลยนะนี่ถ้าเราโปรโมทแบบนี้ดังเลยเนี่ย unseen เกาะสีชัง อีกทีอีกทีอีกที บึ้มมาอีกที เที่ยวสีชังปังทั้งปี อันนี้เรามาเที่ยวสิ้นปีก็ปังปีหน้า เนาะใช่ไหม ทิศหนึ่งสองสาม รอดูปลาวาฬรอดูจังหวะคลื่นใหญ่ๆมา นี่ไง ยังไม่ใช่รูไม่ใช่รูหลังปลาวาฬนี่ไงรูนี้ นี่ไงรูนี้นี่รูนี้อีกที บึ้ม โอเค
รูปตรงนี้ไง
ไปเดินไปดูดิว่าเขาให้เดินไปถึงไหน
เนี่ยแต่รูปตรงนี้แหละ
ใช่เปล่าทำไมมันไม่มีอะไรกั้นเลยมันลงไปได้อีกหรือเปล่าไปดูดิ
ลงไปก้อนหินไง ลงไปตรงก้อนหิน
เดินระวังระวังด้วยนะจับราวดีๆ ไปเดินไป นี่ไงเห็นไหมไปดูตรงนี้ไง เขาเรียกอะไรถ้ำทะลุเหรอ โอ้โหดูนี้สูงมากครับ สูงมาก
แค่นี้แหละแค่นี้แหละ
ไม้ก็หักหมดแล้วนะ เนี่ยเขาก็เดินลงไปนู่นข้างล่างนู่นเดินลงไปยังข้างล่างเลยนู่น
ไหน
นี่ไง เนี่ย
ไปได้แค่นี้ไง
นี่ไงเดินลงไปทางนี้แล้วก็ไปออกนู้นเนี่ย
เดินไปได้ด้วยเหรอ
ได้
ว่ามันต้องกั้นอยู่แล้วไม้มันกั้นไว้มันไม่ไป
นี่ นี่ดูตรงนี้ตรงนี้
มันมีไม้กั้นอยู่
นี่ครับถ้ำทะลุครับนี่หนึ่งรู เป็นไงครับ Unseen Thailand เกาะสีชังนี่อันนี้คือถ้ำทะลุครับ อันนี้ลงไปน่าจะเป็นเหว หรืออะไรสักอย่างหนึ่ง เขาทำใหม่นะครับตอนที่เรามาไม่มีแบบนี้เลย สามารถเดินได้ดูถ้ำได้ทั่วเลย
เหมือนสิงโตเลย
ไหนอ่ะ
ตรงนู้น
จินตนาการเรา
เอาไปดิ
ฮะ
เอามาด้วย
ไหนดู
อ่ะไปไหม
นี่ครับ อลิสบอกว่าเหมือนสิงโตนะครับลูกก้อนนี้แต่หน้าก็ทะเล ไม่รู้เหมือนจริงเปล่าให้ท่านผู้ชมตัดสิน
เหมือนสิ ไอ้นี่มันเป็นไม่ได้เขาเอาไม้ตีไว้
ตีแล้วเหรอ
ไม่เจอ
มันน่าจะลื่นอ่ะลิสจะเดินเลย เอาไว้เดี๋ยวคราวหน้าพาหลานมาแล้วค่อยพาหลานมาผจญภัย มันลื่นมันลื่น นี่ครับมันมืดมากแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ อันนี้ทางขึ้นไปตรงนู้นก็ขึ้นอีกฝั่งหนึ่งครับ อันนี้ก็จะเป็นถ้ำทะลุที่ทางเดินชันมากนี่ สวยงามมากครับนี่ เป็นไง เราก็มานั่งดูถ้ำทะลุตรงนี้ได้ครับ นี่ ว้าว นี่ครับ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นนะครับนี่ทางเดินขึ้นของเรา ขึ้นไปฝั่งนู้น เพื่อที่จะเดินขึ้นไปหาลิสลาครับ โอเค อันนี้นะครับหลังจากที่เราเดินขึ้นมาจากตรงนี้นะครับเราก็จะเดินมาตรงนี้ แล้วเราก็จะเจอกับอลิสลา อลิสลาก็จะเดินลงมาตรงนี
เราไม่เดินไป้เรากลัว
นี่ครับเดินลงไปตรงนี้แล้วเราก็เดินลงไปตรงนี้ครับเพื่อที่ไปทะลุด้านซ้ายนี่จะเป็นถ้ำทะลุนะครับที่เขามาถ่ายรูป อันซีนแหลมถ้ำพังที่เกาะสีชังกัน ตรงนี้ก็สามารถเดินมาได้ครับนี่เดินมาหยุดแค่ตรงนี้ครับ แล้วก็มานั่งซึมซับบรรยากาศ นี่ก็ทำดีนะครับแต่ก่อนนี้มีแต่หินครับตอนนี้เริ่มมีไม้มาแบบขัด ให้เรียบ ไม่เรียกอะไรเขาเรียกอะไรนะขัดกับหินเพื่อให้เป็นทางเดินที่แบบ คนเดินได้ นี่ครับเดินลงมาทางนี้นะครับเดิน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  เดินตามเส้นทางมาเราก็จะเจอกับ นี่ทะเล กับสิ่งแค่นี้ สถานที่นั่งเพื่อที่จะมาชม ถ้ำทะลุตรงนี้ ที่เมื่อสักครู่ที่อลิสบอกว่าเป็น สิงห์ก็คือตรงนี้ครับ นี่ เหมือนสิงโตตามวัดจีนเลย ลองพิจารณาดูนะครับว่าเหมือนหรือเปล่านี่ อ๋อ ตรงนู้นหาดถ้ำพังหรืออ่าวอัสดางที่เราไปมาเมื่อตอนเย็น นี่ครับ โอเคใกล้ค่ำมากแล้วเดี๋ยวมันจะไม่ปลอดภัย เดี๋ยวเราจะกลับขึ้นไปก่อนเพื่อที่เข้าไปในตัวเมืองศรีราชาตัวเมือง เกาะสีชังในเขตตลาดนะครับไปหาอะไร อร่อยอร่อยกินกันก่อนโอเค